สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดหก มาให้อัปเดตกันแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้อัปเดต iPhone สิบห้า Pro Max เป็น iOS สิบแปด และ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ไปแล้ว แต่เพื่อนๆถามกันมาอย่างต่อเนื่องว่ามีการทดสอบกับ iOS สิบเจ็ดจุดหก ไหม ผมเลยไปดาวน์เกรดและทดสอบมาให้ชมกันในคลิปนี้ครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดหก รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เวอร์ชันใหม่นี้จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบเจ็ดจุดหก ตัวเต็มบน iPhone สิบห้า Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงเล็กน้อย ยังไม่มีอะไรน่าห่วง เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นพอประมาณ ความเร็วโดยรวมยังทำได้น่าพอใจ ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบห้า Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันและสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบห้า Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบเจ็ดจุดหก ยังใช้แบตเตอรี่ประหยัดดีเท่ากับ iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง โดยใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดหก บน iPhone สิบห้า Pro Max ความเร็ว ซี พี ยู ลดลงเล็กน้อย แต่ จี พี ยู เพิ่มขึ้นเยอะแบตเตอรี่ยังประหยัดดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ จากนี้ไปก็มารอดูกันว่า Apple จะปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดหกจุดหนึ่ง หรือ iOS สิบเจ็ดจุดเจ็ด มาไหม หรือจะข้ามไป iOS สิบแปด ตัวเต็มในเดือนหน้าเลย มาเมื่อไหร่ติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ